แม้จากไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ หากอุดมการณ์ต่อสู้เพื่อผืนป่าของสืบนาคเสถียรยังคงอยู่ในความทรงจำของสังคมค่ะ ในวาระครบรอบการจากไปในปีนี้นะคะ จึงมีการเปิดพื้นที่ให้ผู้ที่มีอุดมการณ์ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติ ได้ทำกิจกรรมสืบสานเจตนารมณ์ของนักอนุรักษ์ท่านนี้ค่ะ
การดำรงอยู่ของต้นไม้สองต้นผ่านทั้งช่วงเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์และการคุกคามของมนุษย์ บอกเล่าผ่านชายสองคนในป่าอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งเป็นเสียงสะท้อนจากป่าที่ถ่ายทอดในภาพยนตร์สั้นเรื่องเสียงฝีมือนักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวรหนึ่งในผลงานที่เข้ารอบการประกวดหนังสั้นสิบเรื่องเล่าจากผืนป่าตะวันตกรณรงค์และปลุกกระแสการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สังคมตามอุดมการณ์ของตำนานนักอนุรักษ์ไทยในกิจกรรมรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีสืบนาคเสถียร
ศิลปะหนังมันทำหน้าที่ซึมซับ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ค่อยปลูกฝังคนดูทีเล็กทีน้อยจริงๆก่อนคนดูคือคนทำนั่นแหละเด็กที่เข้าไปเรียนรู้มีสำนึกสร้างสำนึกที่เด็กก่อน อย่างนี้เด็กเป็นห้าสิบคนนะครับห้าสิบหกสิบคนที่เขาไปมีสำนึกนึกมีสำนึกผมว่า เราเรางานนี้มันทั่วให้เด็กห้าสิบคนรู้สึกอะไรบางอย่างก็โอเคแล้ว
ประสบการณ์เมื่อเกือบสามปีก่อนที่ได้เดินทางลงพื้นที่ป่าห้วยขาแข้งทำให้เจษฎาพรผลดีได้รับรู้เรื่องราวของหัวหน้าสืบจากถ้อยคำของเจ้าหน้าที่และผู้คนในผืนป่าสู่แรงบันดาลใจในการทำงานด้านอนุรักษ์ของนักแสดงหนุ่มผู้นี้อย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งประสบการณ์ของนักอนุรักษ์ในกิจกรรมรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีสืบนาคเสถียรนำเรื่องเล่าจากป่าใหญ่ถ่ายทอดให้คนในสังคมเมืองได้รับรู้
หลังจากที่หัวหน้าสืบจากไปเนี่ยครับ ผลงานต่างๆที่หัวหน้าสืบได้ทำก็เลยส่งผลทำให้ ห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรเป็นมรดกโลกนะครับก็ถือว่าไม่สูญเปล่า
เราคิดว่าวันนี้ การอนุรักษ์เนี่ยนะครับพลังของการอนุรักษ์เนี่ยมันต้องพึ่งพลังของคนเมืองที่จะสนับสนุนคนทำงานคนป่านะครับแล้วก็เป็นแนวร่วมในการที่จะบอกว่าเราต้องอนุรักษ์แล้วนะนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลข่าวสารออกมาจากป่านะครับเอามาสู่ในเมืองซึ่งเราก็ทำงานเหมือนพี่สืบทำอ่ะพี่สืบทำเนี่ยเราจะเรียกว่าตะโกนก้องออกจากพงไพรก็คือเอาเรื่องราวของป่ามาให้คนเมืองรู้
สืบนาคเสถียรอดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเป็นผู้ทุ่มเทให้กับการดูแลรักษาผืนป่าและมีผลงานวิชาการเป็นที่ยอมรับโดยการเสียชีวิตของสืบเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำให้เกิดการตื่นตัวในการอนุรักษ์มาจนถึงปัจจุบันกิจกรรมรำลึก ยี่สิบเอ็ด ปีสืบนาคเสถียรสืบสานอุดมการณ์แห่งผืนป่าถึงวันที่ สี่ กันยายนที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
ปิดท้ายด้วยวงการหนังในต่างประเทศนะคะ นอกจากการลุ้นสิงโตทองคำรางวัลใหญ่ของเทศกาลภาพยนตร์